สวัสดีครับผมสวัสดี FC การธีรพงศ์ทุกคนนะครับผมวันนี้พอผมการธีรพงศ์นะครับผม ที่ว่าพี่น้องมื้อนี้ได้เป็นขนุนอบกรอบนะครับผม คือจากนะผมเห็นเพิ่นกินใน TikTok หลายนะครับผมได้ลองสั่งมากินเบิ่งนะครับผม นี่นะครับผม กรอบๆทั้งนั้นนะครับผม นี่ครับผม ชิมเบิ่งครับผมขนุนอบกรอบผมการธีรพงศ์ครับผม กรอบพี่น้อง เดี๋ยว กรอบแฮงพี่น้อง ฟังเสียงครับผม ลมอาจสิแรงจักหน่อยนะครับผม เสียงลมรบกวนต้องขออภัยนะครับผม แซ่บครับผม ถือว่าผ่านเลยคือเอา เดี๋ยวผมได้มาแผ่นใหญ่ๆนะครับผม พี่น้องผม กรอบพี่น้องได้ยินเสียงบ่ครับผม น้องกินจักหน่อยครับผม บ่รู้มันสิกินบ่ครับผม บ่กินอีกเนาะตัวนั้นกินมา น้องนั่งเฝ้า ครับผม ครับผม ไผที่ว่ามัก กินขนุนอยู่แล้วนะครับผม ก็สามารถสั่งได้นะครับผมไผที่ว่ากินขนุนแบบสุกๆเบียร์นะครับผมก็สามารถสั่งแบบอบกรอบมากินได้นะครับผม ถือว่าแซ่บเหมือนคือกันนะครับผม ครับผม อืม แซ่บครับผม จัดไปผม ก็ช่วงนี้อากาศหนาวผม ก็ฝาก FC ดูแลสุขภาพของนะครับผม ห่มผ้าหนาๆนะครับผม กินน้ำหลายๆนะครับผม กินน้ำอุ่นเยอะๆนะครับผม <coughs> อาจจะทำให้เป็นไข้ได้นะครับผม